4 วิธีนี้ทำให้แฟนหลงคุณหนักมากนะคะ อยู่กับแฟนนะ ถ้าแฟนไม่หลงคุณไม่รักคุณไม่คล้อยตามคุณนะคะ โอกาสที่เราจะโน้มน้าวใจเขายากถูกไหมแต่พอทำให้หลงได้แล้วอ่ะมันโน้มน้าวใจง่ายไงแต่ว่าไม่สนับสนุนให้ไปโน้มน้าวใจในทางที่ไม่ดีนะไม่เอานะคะทุกคนเราต้องโน้มน้าวใจให้เขา พัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ นั่นนะคือสิ่งที่จะดีมากๆกับคู่ชีวิตของคุณแล้วก็ครอบครัวของคุณโอเคไหมคะอ่ะวิธีแรกเลยนะคะ เวลาคุณคุยอะไรกับแฟนเนาะ เป็นวิธีที่ครูเกรซคิดว่าหลายคนจะไม่ค่อยทำกัน คือเวลาเราพูดกับเขาเปิดเผยความรู้สึกหรือคุยอะไรที่มันเป็นเรื่องที่แบบออกถึงความจริงใจอ่ะ ขอให้เรามองตาเขาสบตาเขา นะคะสบตาด้วยความเป็นมิตรนะสบตาด้วยความรักสบตาด้วยความเข้าใจสบตาด้วยการสื่อสารที่แบบ เรารู้สึกยินดีเข้าใจซาบซึ้งเมตตากับคนคนนี้ คนเนี่ยเวลาเรามองตากันเราสังเกตไหมว่าเรารู้เลยว่าคนนี้ดีกับเราหรือไม่ดีกับเรา สังเกตไหมเราเคยเจอใช่ไหมคนนี้พูดดีกับเราจังเลยแต่สายตาแบบโอ้โหโคตรที่จะประชดประชันเลย เราจะดูออกหรือคนนี้พูดดีกับเราจังเลยแต่สายตาแบบ เอารัดเอาเปรียบหรือสายตาพยายามที่จะกดเราให้ต่ำลง เราจะดูออกถูกไหมคะแล้วนับภาษาอะไรกับคู่ของเราที่เขาจะมองเราไม่ออกเขามองเราออกอยู่แล้วเพราะเขาคือคนที่ใกล้กับคุณที่สุดเพราะฉะนั้นการมองตาเนาะมองด้วยความจริงใจมองด้วยความรักจริงๆนะคะแบบนี้มันจะทำให้คุณนะคะกับเขาเนี่ยผูกพันกันแบบลึกซึ้งและเขาจะหลงคุณมากๆทริคนะอย่าไปจ้องแบบตาเขม็งนะจ้องแบบ <laughs> อันนั้นมันเยอะไปนะคะคือคุยก็แบบ สบตามองตาหันไปทางอื่นบ้างเล็กน้อยแล้วก็กลับมามองตาเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่คุยไปแล้วก็มองเพดานมองจิ้งจกไปอย่างนั้นไม่เอานะอันนั้นอ่ะเขาจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะสื่อสารกับเขาจริงๆมนุษย์ไม่ชอบการพูดคุยแบบนี้นะคะมันดูเข้าถึงยากมันดู เขาเรียกมันไม่ทัชกันอะเนาะ อ่ะวิธีที่2นะคะ สร้างความตื่นเต้นให้เขาบ้างนะคะแบบอะไรที่เขาคาดไม่ถึงว่าเราจะทำให้อะไรอย่างเงี้ย ครูยกตัวอย่างมันมีอยู่คู่หนึ่งที่แฟนเขาบอกว่าเขาประทับใจมากเลยนะคะก็คือว่า ผู้ชายเนี่ย เคยพูดไว้ว่าเขาอยากได้อะไรอะไรเงี้ยนะคะเช่นอยากจะได้สมมุติแล้วกันอยากจะได้เน็กไทอะที่เป็นลายแบบเนี้ยเขาเดินผ่านในห้างสรรพสินค้าแล้วเขาพูดให้แฟนฟังว่าเขาอยากได้นะคะแต่เขาบอกว่ายังไม่ได้อยากซื้อตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะพอเวลาผ่านไปอย่างเงี้ยค่ะคุณอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยจู่ๆของชิ้นนั้นก็มาเซอร์ไพรส์วางอยู่บนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้โหแฟนจะรู้สึกแบบเฮ้ยเขาสนใจในสิ่งที่เราอยากได้อะเขาสนใจในสิ่งที่เราพูดอะ แบบนี้ค่ะเขาจะไม่รักคุณได้ยังไงเขาจะไม่หลงคุณได้ยังไงเพราะเขารู้สึกเป็นคนสำคัญถูกไหมคะแล้วยังมีของที่เขาชอบมาวางไว้ให้ด้วยอย่างเงี้ยจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นเน็กไทเป็นอะไรเป็นสิ่งที่แฟนเราชอบอะนะคะลองไปดูว่าเขารู้สึกพูดถึงอะไรบ่อยๆแล้วเขาอยากได้อะไรถ้าเป็นของชิ้นใหญ่ไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บเงินนะคะหรือว่า พูดคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะซื้อกันเมื่อไหร่นะทำงานนะเก็บเงินนะแต่ถ้าเป็นของเล็กๆน้อยๆนะครูเก๋คิดว่าก็ เจียดเงินตรงนั้นซื้อให้เขานิดนึงนะคะอย่างน้อยๆเขาเรียกว่าเป็นน้ำชโลมหล่อเลี้ยงใจเอาไว้ง่าย เหมือนเราจะให้เงินพ่อแม่สักเดือนละ500เดือนสัก1,000อ่ะบางคนนะ ขอพ่อแม่ได้เงิน500หรือ1,000หรือ1,000 2,000จากคุณเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นเงินเล็กน้อย แต่นั่นคือเขาเรียกว่าเป็นเงินที่ชโลมใจอะนึกออกไหม เขารู้สึกว่าคุณไม่ลืมเขาเขารู้สึกว่า เขาก็ได้ใช้จ่ายนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็คล้ายๆกันกับวิธีการปฏิบัติกับแฟนนะคะก็คือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยสิ่งที่เขาสนใจเราก็พยายามนะคะที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเราไม่ลืมนะเราได้ยินนะคะอย่างเงี้ยแฟนจะรู้สึกรักคุณมากนะคะต่อมาข้อที่3เนาะ แฟนเนี่ยค่ะ สิ่งที่เขาต้องการจากเราเลยก็คือ อยากจะหาคนฟัง ถูกไหม เขาอยากได้คนฟัง ซึ่งคนคนนั้นที่เขาเลือกคือคุณ เพราะฉะนั้นการฟังของเราจะต้องเป็นการฟังที่ มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นพวกเดียวเขา นะคะอย่างน้อยๆนะไม่ตัดสินในทันทีที่เขาพูดเสร็จหรือยังไม่พูดเสร็จเลยตัดสินแล้วว่าเธอ พูดอะไรไร้สาระอะไรเงี้ยหรือว่าเธออะไรมาพูดอะ คือมันเป็นการตัดสินที่ทำให้เขารู้สึกหนึ่งเขาไม่อยากเล่าต่อเขาไม่อยากไปต่อแล้วเขาจะปิดบังคุณเยอะมากเพราะว่ารู้สึกว่าคนนี้พูดอะไรไม่ได้เลยเป็นประเด็นไปหมด จริงไหม เราอยากให้แฟนเราคิดกับเราแบบนั้นไหม ไม่ถูกไหมคะ ฟังอย่างตั้งใจฟังถ้าให้ดีนะ บางทีเขาพูดแบบนึงแต่ในหัวเขาเขารู้สึกอีกแบบนึง ถ้าคุณสามารถ ไปถึงขั้นที่ว่ารู้เลยว่าในหัวเขารู้สึกอะไรอยู่คุณจะบอกให้คุณครองใจคนคนนี้ไปเลย นะคะเพราะบางทีบางคนเนี่ยเขาไม่เก่งเรื่องการสื่อสารเขาพูดอย่างนึงแต่เขารู้สึกอย่างนึง บางทีเขาพูดพูดพูดแต่ในใจเขาก็รู้สึก ขาดความมั่นใจเสียใจน้อยใจเศร้าใจรู้สึกไม่มีคุณค่าอะไรเงี้ยถ้าคุณจับตรงนั้นได้อะโอ้โหแล้วคุณสามารถที่จะให้กำลังใจตรงนั้นกับเขาได้เนี่ยเขาจะรู้สึกรักคุณมากเลยเพราะคุณเชื่อว่าหลายคนจะสื่อสารไม่ตรงกับที่คิด นะคะอันนี้เป็นเสน่ห์มัดใจมากๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวแถมมาอีกข้อนึงแล้วกันนะคะ ก็คือ แฟนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าถ้าเราเป็นคนที่สื่อสารแบบเปิดเผยนะคะเกี่ยวกับความรู้สึกของเราที่อยู่ข้างใน เขาจะรู้สึกว่ามันไว้วางใจกันได้มากกว่า มันรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะ ตอบสนองความต้องการของคุณได้เยอะกว่านั่นเองอ่ะคุณรู้สึกแบบนี้อ่ะเราต้องเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันซับซ้อนอ่ะเขาจะรู้สึกหงุดหงิดเขาจะรู้สึกมันไม่ผ่อนคลายมันไม่สบายใจบางทีนะเราสื่อสารไปตรงๆ มันจะรู้สึกว่าเขาปลอดภัยมากกว่าด้วยซ้ำ นะคะเช่นเราอาจจะบอกว่า พี่เหตุการณ์นี้มันทำให้รู้สึกไม่มีคุณค่าเลยอ่ะ แม้ว่าเขาจะรู้สึกแบบเฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอแต่อย่างน้อยเขารู้ไงว่าคุณคิดอะไร แล้วเนี่ยพอเราเข้าถึงกันได้ง่าย ๆ แบบนี้ค่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเหนียวแน่นมากกว่านั่นเองนะคะใครที่อยากได้เทคนิคทางจิตวิทยานะคะ ในการครองใจคน หรือว่าอยากจะให้แฟนเนี่ยรักเราหลงเรานะคะ ให้เรามาเรียนในคอร์สจิตวิทยาสายมืดมัดใจให้แฟนหลงคอร์สนี้นะคะ คอร์สนี้จะมีทั้งหมด 23 EP ส่วนใหญ่แล้วครูจะสอนเรื่องจิตวิทยาล้วนๆเลยนะคะ เอาไปปรับใช้กันผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ใช้ได้หมด ขอให้เป็นมนุษย์นะคะ ใช้ได้หมดเลย เพราะมนุษย์เราอะเรื่องของจิตวิทยาการมัดใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่ต่างกันทั้งหญิงและชายมันสามารถปรับใช้กันได้หมดนะคะ คอร์สนี้23 EP เนาะราคาเต็มจะอยู่ที่ 8,900 นะคะ ใครที่ฟังครูมาถึงตอนนี้นะคะ ครูให้ราคาโปรเพียง 1,390 บาทเท่านั้นเนาะก็เป็นคลิปที่ครูเกรซทำไว้หมดแล้วนะคะ เราเข้าไปก็คือแอดมินจะส่งลิงก์ให้ แล้วก็เข้ากลุ่มไปเนี่ยก็ฟังย้อนหลังได้เลยนะคะ ไปเรื่อยๆ จนครบ 23 EP ส่วนใครที่มีคำถามก็สามารถถามครูได้ช่องทางนี้นะคะ แอดไลน์แอดมินไปได้เพื่อที่จะขอรับโปรนะคะ ที่ตรงนี้นะ 1,390 เท่านั้นเลยนะคะ